นี่ก้านยาว
โลเท่าไหร่เนี่ยก้านยาว
มาจากไหนกันเนี่ย
หมอนทอง
ที่วาง ให้เราละ
โอ้ยหอมฉุยเลย
ได้พี่เอากลับไปกินบ้านได้แต่ทีนี้ถ้าจะกินที่เนี่ยมีแต่ชะนี หนูว่าอร่อยมากชะนีไม่กินชะนี
ไหนชะนี
โลเท่าไหร่ชะเนี่ย
ชะนีโลละ160โลละ10 บาทโลละเลือกเอาได้ค่ะ
โลลอย
มังคุด
ชะนีก่อน
เรียกเอา
ป้าจะเอาโลเท่าไหร่เนี่ย
นี่หมอนไหมเหรอ
ชะนีเนื้อเหนียวหนึบหมอนจะกินได้พรุ่งนี้นะใครกินแข็งคือกินได้เลย อาชิมชะนี
หมอน
อันนี้ชะนีฮะชะนีให้ชิม
ก่อน
ไหนชะนี 3 โลร้อย
เฮ้ยทำไมชะนีเป็นแบบนี้ชะนีโลละ400
3 โลร้อย
3โลร้อยจ้ะ
ค่ะ ใช่
3โลร้อย
22 มิถุนายน 2567
เนี่ยพี่หมอนมันจะมีแข็งแบบเนี้ยเนี่ยประมาณแข็งแบบประมาณเนี้ยมาดูก่อน
หมอนโลเท่าไหร่
หมอนโล180ค่ะพี่เนี่ยหมอน มันตอนเนี้ยมันแข็งประมาณเนี้ยถ้าสมมติว่าพี่กินแข็งคือ
กินได้วันที่มันสุกโชเฟอร์
กินได้วันที่มันสุกใช่ อันเนี้ยหมอนมันจะกรอบหามพี่ถ้าสมมติว่าพวกพี่กินเนื้อเนี้ยวันเนี้ยมีอยู่2 ลูกแต่ถ้าแบบว่ากินเนื้อนิ่มกว่านี้พรุ่งนี้กินได้แล้วก็อีกหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงซัวเถา ปั๊มปตท.เลยแยกบ้านบึงมา วันที่ 22 มิถุนายน 2567 กำลังจะเดินทางไป จังหวัดจันทบุรี ไปหาอาหารกินแค่นั้นแหละ นี่รับประทานอาหารเช้า ก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึง ฮะ ตั้งอะไร ย้ายไปอยู่ปั๊มพีที เดือนหน้า สุดทางรักหาดเจ้าหลาว วันที่ 22 มิถุนายน 2567 รับประทานอาหารกลางวัน เวลา 13:35 น.แล้ว ลมแรงมากขอบอก ลมแรงเสียงจะเข้ากู้เลยเนี่ย มากัน8 คนทั้งโชเฟอร์ โดยรถตู้คันนี้ โรงเรียนสารศาสตร์เอกตา เนี่ยร้านอาหาร บรรยากาศ ไม่มีแล้วแบบนี้ ติดภูเขาแล้ว แล้วก็ติดทะเลนี่ดูหาดเนี่ย เมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยน้ำใสปิ้งเลยที่เนี่ย เมื่อพ.ศ. 35โอ้ย30 ปีแล้วนี่หว่าไม่ใช่10 ปี20 ปี30 ปีแล้ว นี่มาแล้วข้าวผัดปูจานใหญ่ ยำกุ้ง ข้าวผัดปูจานใหญ่ เสร็จเร็วมาก